ลานเทในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะ ทั้งของเอกชนแล้วก็ลานเทของบริษัทค่ะ ก็ได้มีการป้องกันปัญหาการนำปาล์มน้ำมันที่ขโมยมาขายนะคะ ซึ่งก็จะมีการรับซื้อเฉพาะของเกษตรกรที่เป็นลูกค้าประจำค่ะ หรือว่าที่มีรายชื่อเป็นลูกค้าเดิมอยู่แล้วนะคะ ส่วนใครที่อาจจะมาให้ลูกค้ามาให้ลูกจ้างเอามาขายนะคะ หรือว่ามีทีมตัดเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีการส่งรายชื่อแล้วก็หลักฐานเป็นบัตรประจำตัวประชาชนกับทางลานเทกันก่อนค่ะ ลานเทโจนัทนะคะซึ่งเป็นลานเทเอกชนในพื้นที่อำเภอห้วยยอดค่ะ โดยนางสาวลักษมีด้วนเล็กนะคะก็บอกว่าจะรับเฉพาะเจ้าประจำที่มาขายเท่านั้น แต่ถ้ามากับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนี่ก็ต้องมีการขอบัตรประจำตัวประชาชนกันไว้ก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีการรับซื้อเฉพาะเจ้าประจำเท่านั้น ซึ่งก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วค่ะ ว่าแต่ละเจ้าเนี่ยมีสวนอยู่ตรงไหนจำนวนกี่ไร่ ตัดแต่ละรอบเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้ทางลานจะทราบข้อมูล หรือหากคนขโมยหัวใสค่ะ เปลี่ยนแผนไม่นำมาขายเอง แต่เอาไปขายให้เกษตรกรรายย่อย แล้วเจ้าของสวนอาจจะนำมาขายสวมรอย ทางลานเทก็จะขอหลักฐานบัตรประชาชนด้วยเพื่อตรวจสอบนั่นเองค่ะ เพราะทั้งหมดจะมีหลักฐานจะมีฐานข้อมูลของแต่ละรายที่นำมาขายกับลาน หากน้ำหนักเกินก็จะรู้ค่ะ ส่วนลานเทของบริษัทตรังน้ำมันปาล์มจำกัดนะคะ ซึ่งเป็นโรงงานสกัดปาล์มน้ำมันรายใหญ่ของจังหวัดตรัง จะมีแนวทางการปฏิบัติเหมือนกันอย่างเคร่งครัดค่ะ ก็คือจะรับซื้อเฉพาะลูกค้าหรือว่าเจ้าของสวนประจำที่มีรายชื่อ มีเอกสารสิทธิ์ และมีเอกสารประจำตัวอยู่กับบริษัทแล้วเท่านั้น และจะใช้วิธีการโอนเงินเข้าบัญชีเจ้าของสวนโดยตรงค่ะ หรือถ้าทางเจ้าของสวนนะคะจะให้ทีมตัดหรือว่าให้ลูกจ้างเอามาขายเนี่ยก็จะต้องส่งเอกสารให้กับทางบริษัทมีฐานข้อมูลทุกราย เพื่อป้องกันการลักลอบการขโมยปาล์มมาขาย ประกอบกับเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพปาล์มน้ำมันให้มีคุณภาพด้วยค่ะ
จะมีการ จ่ายเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ
อืม
แล้วก็ ในการเปิดบัญชีเนี่ยต้อง นำบัตรประชาชนมาแสดงหลักฐานว่าเป็นตัวตนของเจ้าของบัญชี แล้วก็เงินจะไม่มีเงินสดนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็คือต้องมีเอกสารสิทธิ์
ใช่ครับเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดิน
อ๋อ
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาก็คือจะเป็นเจ้าของสวนโดยตรง แล้วก็ ส่วนที่ว่าเป็นคนตัดปาล์มก็คือจะเป็นทีมตัดที่มีคุณภาพครับ
อืมค่ะ
ทีมตัดเราก็จะมีเบอร์ติดต่อมีสำเนาบัตรประชาชนอยู่ด้วยครับ แล้วก็ บางทีมตัดนี่ก็คือจะเป็นทีมตัดที่ว่า มีรายชื่ออยู่เป็นทีมตัดของบริษัทอยู่แล้วครับ
เป็นช่อง
ทางด้านของพลตำรวจตรีสันทัดวินสนค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังกล่าวว่า กรณีผลผลิตปาล์มราคาสูงขึ้นนะคะก็พบว่ามีคนฉวยโอกาสเข้าไปลักขโมย ก็พบจำนวนมากในหลายพื้นที่เลยค่ะ และทางตำรวจก็ได้จับกุมดำเนินคดีเด็ดขาดกับทุกราย หากพบว่าลานเทมีส่วนรู้เห็นเป็นใจด้วยก็จะเอาผิดด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันทุกสถานีก็จะตรวจสอบจำนวนลานรับซื้อปาล์มทั้งหมดในพื้นที่ โดยคนที่จะนำมาขายนะคะก็ต้องมีหลักฐานค่ะ มีการบันทึกภาพ มีกล้องวงจรปิด มีการทำ MOU ร่วมกันระหว่างตำรวจกับผู้รับซื้อหรือผู้ประกอบการลานเท ก็จะต้องปฏิบัติตามข้อสังเกตในการรับซื้อปาล์มน้ำมัน เช่น ไม่ซื้อของคนที่ไม่มีสวนนะคะ แล้วก็ไม่ซื้อรายที่แบบมาเล็กๆ น้อยๆนะคะ หากพบค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการเอาผิดจริงจังทั้งหัวขโมยและคนรับซื้อทำให้ตอนนี้คดีก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ